ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน ในคืนหนึ่งของปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมืองดุสเซลดอร์ฟ ประเทศเยอรมนี หญิงสาววัยสิบแปดเดินลำพังกลับบ้าน หลังเลิกงานในโรงงานสิ่งทอ เธอไม่รู้เลยว่า งาดำที่เดินตามอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่เงาของเธอเอง เขาฆ่าเธอ ด้วยมีดพับเล่มเล็ก แทงหลายครั้งอย่างไร้ปราณี แล้วดื่มเลือดจากแผลของเธอ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่คือเรื่องจริงของปีศาจในคราบมนุษย์ Peter Kurten ฆาตกรต่อเนื่องผู้คนเรียกว่า แวมไพร์แห่งดุสเซลดอร์ฟ แผลจากวัยเด็ก เมล็ดพันธุ์ของสัตว์ร้าย Peter Kurten เกิดในครอบครัวคนจนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม จิตใจของเขาเปราะบาง บิดเบี้ยว และค่อยๆพังทลายลงทุกวัน การฆ่าครั้งแรกของเขา ครั้งแรกที่เขาฆ่า คือเด็กหญิงอายุเก้าขวบ เขารู้สึกปลดปล่อย เมื่อได้เห็นเลือด เขาเริ่มอ้าสัตว์เล็กๆ แล้วดื่มเลือดมัน คดีแรกของเขา ตำรวจไม่เคยรู้ว่าเป็นเขา ฆาตกรรมต่อเนื่องกลางเมือง ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คือช่วงที่เขาฆ่ามากที่สุด เหยื่อมีตั้งแต่เด็กหญิง ชายจันจัด คนชรา ทุกศพถูกฆ่าด้วยความโหดเหี้ยม แทงซ้ำๆ จนเลือดไหลนอง บางรายเขากลับมายังที่เกิดเหตุ เพื่อดูผลงานของตัวเอง ความหวาดกลัวปกคลุมดุสเซลดอร์ฟ ประชาชนหวาดกลัว สื่อพาดหัวข่าว ฆาตกรล่องหน เด็กๆ ถูกสั่งห้ามออกจากบ้านตอนค่ำ ตำรวจจับผิดคนไปหลายราย ไม่มีใครคิดว่า เขาจะเป็นคนธรรมดาในชุดเรียบร้อย ความผิดพลาดของปีศาจและจุดจบ วันหนึ่งเขาส่งจดหมายถึงตำรวจ บอกตำแหน่งโซเฟีย เขาอยากเล่นเกมกับตำรวจ แต่แฟนสาวของเขาในตอนนั้น เริ่มสงสัย และแจ้งตำรวจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เขาถูกจับตัว ในการสอบสวน เขายอมรับทุกอย่างด้วยความภาคภูมิใจ เขาเล่าทุกคดี อย่างกับเป็นนิทานก่อนนอน ปีเตอร์ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยตินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนตาย เขาถามนักจิตแพทย์ว่าหลังหัวขาด สมองยังรู้สึกอยู่ไหม ผมอยากรู้ว่า เสียงเลือดจากลำคอของตัวเอง มันจะไพเราะแค่ไหน เขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดมีเขี้ยว หรือปีศาจในนิยาย แต่คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่เดินสวนกับคุณ บนถนนสายเดียวกัน บางที ปีศาจที่เรากลัวที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่อยู่ในหัวใจของมนุษย์ที่เคยถูกทำลาย ขอบคุณที่รับฟัง The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน คืนน่าจะเป็นเรื่องราวของใคร ไม่มีใครรู้ ยกเว้น ความมืดที่อยู่ข้างหลังคุณ